สวัสดีครับ ผมนายจิราธิวัฒน์ จากมะเริง นักศึกษาวิศวกรรมเครื่องกลชั้นปีที่สาม รหัส ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสอง การบ้านหมวดแปดนะครับ โอเค
โอเค
จะเริ่มสเก็ตจาก
จากนั้นก็ไป
top plane นะครับ
ตัดความสัมพันธ์
รัศมีหนึ่งร้อยนะครับ Extrude นะครับ เอ่อโอเค เราจะใช้คำสั่ง draft นะครับ preview หน่อย preview
เป็น mid plane เราก็จะได้เส้นที่อยู่กึ่งกลางพอดีนะคะ
โอเค
โอเค ก็จะได้แบบนี้เรียบร้อยจากนั้นก็ไปให้ขนาดกัน
ตามนี้นะครับ ใช้คำสั่ง shell
ให้เส้นนี้ทั้งหมดยาว สามร้อยห้าสิบ มิลนะคะ
เอ่อ เดี๋ยวผมสเก็ตนะครับ
โอเค ก็จะได้แบบนี้
สเก็ตบนนี้นะครับ
ก็
เอ่อกำหนดขนาดนะครับ ระยะห่างระหว่าง
เส้นนี้กว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบมิล
ความหนาตรงนี้ สามนะครับ
เส้นนี้กว้าง
โอเค
หนึ่งร้อยสามสิบ
extrude เราจะ extrude cut นะครับ
ไปแก้เส้นนี้นิดนึงนะคะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ
บริเวณนี้นะครับ
มิล โอเค แล้วก็เส้นสุดท้ายเส้นนี้
สามห้านะครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบ มิล
แล้ว
โอเค
ก็
จากนั้นก็ไปให้ขนาดตรงนี้นะคะ
เอ่อ เราจะให้มันดาบนะครับ ดาบเข้าประมาณห้าองศา โอเค แล้วก็ใช้เชลนะครับ
ตรงนี้เป็นร้อยยี่สิบมิล
ด้านล่างครับ ความหนาหนึ่งเท่านั้น ก็จะเป็นรูปทรงนี้นะครับ เอ่อ ใช้ fillet นะครับ ตรงนี้สาม
ส่วนตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะคะ
โอ้ไม่ได้ หนึ่งละกัน
แล้วก็เส้นบนสุด
โอเค fillet ตรงนี้ด้วยครับ
เส้นนี้ห่างแปดสิบมิล
เอ่อ
โอเค แล้วก็จะได้แบบนี้
fillet ตรงนี้ด้วย
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจัดให้เป็นระเบียบนิดนึง
โอเคครับ เราได้จานเข้ามาแล้วครับ